จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมเรามาพบกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรนะคะ สำหรับวันนี้ทางเราขอแนะนำสูตรคำนวณใหม่นะคะแนวทางหลักสิบล่างสองสูตรนะคะสำหรับงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมพศหกสามนะคะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ทางเราขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะแนวทางหลักสิบล่างสูตรคำนวณใหม่นะคะสองสูตรนะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ จ้ะ สำหรับแนวทางใหม่ของเรานะคะหลักสิบล่างสองสูตรนะคะสำหรับสูตรที่หนึ่งนะคะเอาหลักหมื่นสองครั้งบวกหลักร้อยครั้งที่หนึ่งนะคะบวกหลักหน่วยครั้งที่สี่บวกกับสามบวกกับหนึ่งนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางนะคะในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ เรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะว่าสำหรับสองสูตรหลักสิบล่างของเราในวันนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะท่านผู้ชม สำหรับสูตรที่หนึ่งนะคะหลักแสนขอโทษนะคะหลักหมื่นสองครั้งนะคะหาคูณสองได้สิบ สิบบวกสี่ สิบสี่ สิบสี่บวกสี่นะคะสิบแปด สิบแปดได้เลขเด่นแปดนะคะแปดบวกอีกสามนะคะได้สิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง หนึ่งบวกอีกหนึ่งนะคะได้สองสำหรับผลออกรางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกสองสี่ การคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขแปดเลขหนึ่งและเลขสองผลออกรางวัลเลขท้ายสองตัวสองสี่เพราะฉะนั้นสำหรับหลักสิบล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขสองนะคะ เลขสองในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างตามสูตรรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะออกสองสี่ สำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักหมื่นสองครั้งสามคูณสองได้หก หกบวกสี่ได้สิบ สิบบวกสอง สิบสองได้เลขเด่นสองนะคะสองบวกสามได้ห้า ห้าบวกหนึ่งนะคะได้หกสำหรับผลออกรางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกหกสี่ สำหรับการคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขสองเลขห้าและเลขหกผลออกหกสี่เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขหกนะคะ เลขหกในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างตามสูตรรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะออกหกสี่ สำหรับการคำนวณในงวดถัดมานะคะหลักหมื่นสองครั้งหนึ่งคูณสองได้สอง สองบวกแปดได้สิบ สิบบวกห้า สิบห้า สิบห้าได้เลขเด่นห้านะคะห้าบวกสามได้แปด แปดบวกหนึ่งนะคะได้เก้าสำหรับผลออกรางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกแปดสาม การคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขห้าเลขแปดและเลขเก้าผลออกแปดสามเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขแปดนะคะ เลขแปดในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างตามสูตรรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะออกแปดสาม สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมา หลักหมื่นสองครั้งสี่คูณสองได้แปด แปดบวกสาม สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสี่ สิบห้า สิบห้าได้เลขเด่นห้านะคะห้าบวกสามได้แปด แปดบวกหนึ่งนะคะได้เก้าสำหรับผลออกรางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกห้าสาม การคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขห้าเลขแปดและเลขเก้าผลออกห้าสามเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขห้านะคะ เลขห้าในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างตามสูตรรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะออกห้าสาม ห้าสามนี้นะคะคืองวดวันที่สิบหกกรกฎาคมพศหกสามที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดวันที่หนึ่งนะคะหนึ่งสิงหาคมพศหกสามนะคะสำหรับสูตรคำนวณนี้หลักสิบล่างเป็นสูตรที่หนึ่งนะคะทางเราจะทำการคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ หลักหมื่นสองครั้งนะคะเจ็ดคูณสอง สิบสี่ สิบสี่บวกห้า สิบเก้า สิบเก้าบวกสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสามได้เลขเด่นสามนะคะสามบวกสามได้หก หกบวกหนึ่งนะคะได้เจ็ดสำหรับผลออกเรามารอลุ้นด้วยกันนะคะ ในการคำนวณสูตรหลักสิบล่างนะคะในสูตรที่หนึ่งของเรานะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้ตัวเลขเด่นมาแล้วเลขสามเลขหกและเลขเจ็ดนะคะแนวทางหลักสิบล่างในสูตรที่หนึ่งของเรานะคะคำนวณได้เลขเด่นเลขสามเลขหกและเลขเจ็ดตอนนี้เรามารับชมกันต่อสำหรับแนวทางหลักสิบล่างในสูตรคำนวณที่สองนะคะ สำหรับสูตรคำนวณที่สองนะคะเอาหลักหน่วยบนสองครั้งบวกหลักสิบล่างสามครั้งบวกหลักหน่วยล่างสองครั้งบวกสองบวกหกบวกหนึ่งนะคะ เรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะท่านผู้ชมว่าสำหรับ สูตรคำนวณที่สองนี้ทางเราคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะ สำหรับการคำนวณนะคะ หลักหน่วยบนนะคะ สองครั้งห้าคูณสองได้สิบนะคะได้เลขศูนย์บวกกับหลักสิบล่างสองสามครั้งสองคูณสามได้หก บวกกับหลักหน่วยล่างสองครั้งสองคูณสองได้สี่ อันนี้บวกกับอีกสองนะคะบวกกับอีกสองคงที่นะคะบวกกับอีกสองนะคะเลขเด่นของเรานะคะ ศูนย์บวกหกนะคะได้หก หกบวกสองได้สิบ สิบบวกสอง สิบสองได้เลขเด่นสองนะคะสองบวกหกนะคะได้แปด แปดบวกหนึ่งนะคะได้เก้าสำหรับผลออกรางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกสองสี่ การคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขสองเลขแปดและเลขเก้าผลออกสองสี่เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขสองนะคะเลขสองในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างตามสูตรรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะออกสองสี่ สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมานะคะหลักหน่วยบนสองครั้งเจ็ดคูณสอง สิบสี่ได้เลขเด่นสี่บวกหลักสิบล่างสามครั้งสองคูณสามได้หก บวกกับหลักหน่วยล่างสองครั้งสี่คูณสองได้แปดบวกกับสองคงที่นะคะ สี่บวกหกนะคะได้สิบ สิบบวกแปด สิบแปด สิบแปดบวกสอง ยี่สิบได้เลขเด่นศูนย์นะคะศูนย์บวกหกได้หก หกบวกหนึ่งนะคะได้เจ็ดสำหรับผลออกรางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกหกสี่ ในการคำนวณสูตรหลักสิบล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขศูนย์เลขหกและเลขเจ็ดผลออกหกสี่เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขหกนะคะเลขหกในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างตามสูตรรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะออกหกสี่ เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักหน่วยบนสองครั้งเจ็ดคูณสอง สิบสี่ได้เลขเด่นสี่บวกหลักสิบล่างสามครั้งหกคูณสาม สิบแปดได้เลขเด่นแปด บวกหลักหน่วยล่างสองครั้งสี่คูณสองได้แปดได้เลขแปดบวกกับสองคงที่นะคะ สี่บวกแปด สิบสอง สิบสองบวกแปด ยี่สิบ ยี่สิบบวกสอง ยี่สิบสองได้เลขเด่นสองนะคะสองบวกหกได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้าสำหรับผลออกรางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกแปดสาม สำหรับการคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขสองเลขแปดและเลขเก้าผลออกแปดสามเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขแปดนะคะเลขแปดในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างตามสูตรรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะออกแปดสาม เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักหน่วยบนนะคะสองครั้งแปดคูณสอง สิบหกได้เลขหกบวกหลักสิบล่างสามครั้งแปดคูณสาม ยี่สิบสี่ได้เลขเด่นสี่บวกหลักหน่วยล่างสองครั้งสามคูณสองได้หก บวกกับสองคงที่นะคะ หกบวกสี่ได้สิบ สิบบวกหก สิบหก สิบหกบวกสอง สิบแปดได้เลขแปด แปดบวกหกได้สิบสี่ได้เลขสี่ สี่บวกหนึ่งนะคะได้ห้าสำหรับผลออกรางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกห้าสาม การคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขแปดเลขสี่และเลขห้าผลออกห้าสามเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขห้านะคะ เลขห้าในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างตามสูตรรางวัลเลขท้ายสองตัวออกห้าสาม ห้าสามนี้คืองวดวันที่สิบหกกรกฎาคมพศหกสามที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชม สำหรับงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมที่ผ่านมาออกรางวัลเลขท้ายสองตัวห้าสามนะคะ แนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดวันที่หนึ่งนะคะสิงหาคมพศหกสามนะคะ สูตรคำนวณของเรานะคะ หลักสิบล่างนะคะเป็นสูตรคำนวณที่สองนะคะทางเราจะทำการคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะ หลักหน่วยบนนะคะสองครั้งหกคูณสอง สิบสองได้เลขเด่นสองบวกหลักสิบล่างสามครั้งห้าคูณสาม สิบห้าได้เลขห้า บวกหลักหน่วยล่างสองครั้งสามคูณสองได้หก บวกกับสองคงที่นะคะ สองบวกห้าได้เจ็ด เจ็ดบวกหก สิบสาม สิบสามบวกสอง สิบห้าได้เลขห้า ห้าบวกหกนะคะได้สิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สองสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรหลักสิบล่างในสูตรคำนวณที่สองของเรานะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้ตัวเลขเด่นนะคะเลขห้าเลขหนึ่งและเลขสองนะคะเลขห้าเลขหนึ่งและเลขสองนะคะสำหรับสูตรคำนวณที่สองนะคะหลักสิบล่าง ตอนนี้เรามาดูกันว่าสำหรับสองสูตรนี้ไม่มีตัวเลขชนกันเลยสำหรับหลักสิบล่างแนวทางในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้สูตรคำนวณที่หนึ่งของเราคำนวณได้ตัวเลขเด่นเลขสามเลขหกและเลขเจ็ดสำหรับสูตรคำนวณที่สองทางเราคำนวณได้เลขห้าเลขหนึ่งและเลข สองนะคะสำหรับสองสูตรนี้ก็ทางเราทำได้นะคะ สี่งวดผ่านมานะคะท่านผู้ชมแต่ไม่ทราบว่าผลลัพธ์ในอนาคตนะคะจะออกตัวเลขอะไรนะคะไม่ทราบว่าสูตรคำนวณไหนจะเข้านะคะในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้ขอให้ทุกท่านนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็แล้วแต่ดวงของท่านด้วยนะคะท่านผู้ชมผิดหรือถูกก็ไม่ว่ากันนะคะ ยังไงก็สำหรับสองสูตรนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ คำเตือนนะคะแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเรานะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ